สวัสดีพี่น้อง runner ทั้งหลาย วันนี้เรามาพูดคุยกับตัวละครใหม่ที่มาแรงแซงทุกโค้งในเวลานี้ แนะนำตัวหน่อยจ้า
ยอนโอ
เอ๊ะ ขอยาวๆกว่านี้หน่อย
ข้าชื่อยอนโอ
อ่ะอ่ะก็ได้ งั้นขอนิยามความเป็นยอนโอ
มีคนเรียกเขาว่าเทพสาวสุด fierce องค์แรกของ TalesRunner ว่าแต่มันแปลว่าอะไรอ่ะ
ยอนโอ อายุเท่าไหร่เหรอ
เกิดก่อนพวกเจ้าแน่ๆล่ะ สัก อืม หลายพันปีได้มั้ง
โอ้โห งั้นทำไมหน้าเด็กล่ะ
ก็ข้าเป็นเทพ พวกมนุษย์อยากหน้าเด็กก็ต้องนอนเยอะๆละกัน
เคล็ดลับความสวยคือนอนเยอะ ได้ข่าวว่าเพิ่งตื่นจากผนึก
อย่าพูดเหมือนข้าเป็นพวกขี้เซาสิ
ท่านยอนโออุตส่าห์ตื่นจะต้องมีจุดประสงค์แน่ๆ
แน่นอน ข้ามีภารกิจที่ต้องทำ พวกเจ้าก็ต้องมอบพลังให้ข้าด้วย
ท่านยอนโอมีความฝันไหม
ขอแค่ดินแดนนิทานสงบสุข ข้าก็พอใจแล้ว
หืม คำตอบนางงาม อุ๊ยอุ๊ยขอโทษจ้า ไม่แซวแล้ว ถามข้อสุดท้ายเลยแล้วกัน ยอนโอมีแฟนหรือยังจ๊ะ
แฟน อ๋อ ข้ารู้จักคำนี้ เพราะข้าก็มีแฟนคลับมากพอตัวเชียวล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึงคนรักอะ จ้ะจ้ะไม่ต้องตอบก็ได้ ฝากอะไรถึงแฟนที่แปลว่าแฟนคลับหน่อย
มีกิจกรรมพิเศษเฉพาะ runner ที่ซื้อแพ็กเกจ pre-order ด้วย เพราะงั้น pre-order กันซะนะ แปดถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้ 안녕
ทีนี้ละขายของไว้ใช่
Play Park.